นี่นี่ นี่ครับ ปืนสีฟ้านะ ไม่ใช่สีฟ้าเรืองแสงนะ สีฟ้าแบบนี่นี่นี่ สีฟ้าเพชรนะครับ ไม่ใช่เรืองแสงนะ แบบที่ไม่ต้องเติม game pass ครับไปดูกันเลย ก็ให้ทุกคนเนี่ยกดไปที่บ้านเนี่ย บ้านเนี่ยนี่นี่บ้านตรงนี้ แล้วก็ไปที่ประตูครับ ประตูครับนี่ พอวาร์ปมาแล้ว ทุกคนจะขี่อะไรก็ได้นะครับ คือมันต้องไปจริง ๆ แต่ถ้าทุกคนเบื่อที่จะขี่อะไรก็เดินไปเอาเองนะ แต่มันจะช้าหน่อย ผมจะขี่เครื่องบินไปนะ นี่ เครื่องบินความเร็วแค่15เองเหรอเสียดาย ก็บินมาตรงนี้เลย ถ้าคุณเจอถนนแบบนี้ไป ถ้าคุณเจอถนนแบบนี้แล้วก็เจอแบบนี้แปลว่าคุณมาถูกทางแล้ว แต่อย่าให้เกินโซ่ตรงนี้นะครับ นี่ให้เลี้ยวมาตรงนี้นี่ มันง่ายมากในการจะเอา นี่มาตรงนี้เลย แต่ถ้าคุณ reset มันก็จะ แต่ถ้าคุณ reset แล้วหรือว่าออกเข้าใหม่เนี่ย มันก็จะรีหมดเลย อาวุธคุณรีหมดเลย อันนี้ ตรงนี้จะเป็นประตูปิดนะ แต่มีคนมาเปิด นี่ได้แล้วครับ นี่ ได้มาแล้วปืนเพชรนะครับ นี่ปืนเพชร มี damage ที่รุนแรงแต่กระสุนน้อย ยกเว้นปืนนี้กระสุน 90 และอย่างต่อไปก็คือเดี๋ยวผมจะสอนไปฆ่าบอสนะครับ ฆ่าบอสแล้วเราก็จะได้แบชเป็นม็อบนะครับ เป็นม็อบ ไปที่ประตูครับ ตรงนี้ นี่ครับ ส่วนบอสอันนี้ก็จะออกมานานหน่อยนะ แต่คลิปมันก็ใกล้จบแล้วอ่ะ งั้นเดี๋ยวจะมาทำคลิปต่อนะครับ แค่นี้แหละจบบาย เดี๋ยวจะมาฆ่าบอสไอ้สองตัวนี้นะครับ เพราะว่ามันใช้เวลานาน